มาแล้วครับ
ไม่รู้วะ
เฮ้ย
ทำไมรู้วะ
นี่เป็นไงบุ๊กดู
ดอกแรก ดอกแรกครับ ดอกแรก
แรงเงียบกิ๊บครับ
<laughs>
มีแต่หอยครับ
หอยก็เอา
นี่ครับหมอเปียวครับ มือเพชรฆาตวันนี้
ยกไม่ได้นี่
ไม่มีเลยสักตัว เอ้ย
อุ้ยสวยงามวู้
โอ้โห
อุ้ย
งามงาม
โอเคอยู่โอเคโอเค
แน่นอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยหวานตรงนี้แหละไปไหนแล้ว
ขนาดแผลขาดนะนี่
มาแล้วครับ นี่ครับคลองธรรมชาติ
แผลมันขาดก็แผลมันขาด
โอ้โห
แผลขาดเยอะเกินไปไม่น่าไปลากเลย
หลังทุ่งนา
นี่
เดี๋ยวตัวอีกตัวลุ้น
เออก็ตอนแรก
โอ
ก่อนดิ
มันได้นะอู้ตัวงามๆตัวนี้
้ ได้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 
ตัวอีกตัวลุ้นก่อนดิ
เอาลอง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 ถ่ายให้ครูปูที่
เอา อืม
หลังท้ายนาน่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปวดอย่าเพิ่งปวดให้ครูปูดูก่อน
สวยเลยโอ้โห ใช้ได้เลย ปลาอะไรวะไง
ปลาขาวแต่เป็นเป็นขาวไอ้
ขาวใหญ่แท้
ตัวใหญ่ เขาใหญ่
โอ้ปลากระสูบด้วยทั้งกระสูบ
เออปลากระสูบนี่
ปลาสูตร
ปลากระสูบ
เอาถ่ายส่งให้เขาดูสระหลังหน้า
ได้ปลาน้อยหรือปลาใหญ่
อืม
โอ้
มาเป็นพอเล่นกันดิ
ไม่ใช่สระอันนี้คลองอย่าไปบอกว่าสระ
เออของของเออพูดผิด
ใช้ได้ใช้ได้ครับนี่ครับ พี่น้องครับ หากินแบบบ้านๆ มือเพชรฆาตกับหมานอยู่คนเดียว
นี่มา มามาถึงไอ้หลังกระท่อมแล้วนี่
<laughs> คนอื่นนี่หวานไม่ไม่โดน
เห็นไหมเนี่ย
นี่ถ่ายปลาไอ้เบิ้งเนี่ย
นะครับ เออ
คลองน้ำอยู่คลองน้ำ
เออ
โอ้
เออตรงหน้าแหละ
คลองน้ำเด้อ
อ่าเบิ้งเบิ้งดอกแรกดอกแรกมาแล้วเนี่ย
โอ้ยปลาเต็มเลย
ดูดอก ดอกแรกดูหน่อย
เอ้ดอกแรกดูนะ
เต็มเลย
ดอก
ปลาน่ะ
เห็นไหมเนี่ย
มาใกล้ๆดิ
คือเราเนาะ
คือคือคือ
เห็นไหมยังนี่
มาถึกมองพอดีเลยนี่
คือคือคือ ดอกแรกนี่
ฮะ
รถก่อน
นี่เห็นบ่นี่ไส้อันนี้ไส้นี่ ขอขอเบิ้งได้บ่
เฮ้ยมีตะเพียนด้วยวะ
อุ้ยขอขอเบิ้งได้บ่เนี่ยไส้นี่
มาไงวะนี่
เปลี่ยนไอ้ขาวไม่ใช่ไม่ใช่ตะเพียน
ใส่ไข่ใส่ไข่คนเฒ่า
เอาไม่ใช่นี่
มันเป็นขาวไอ้อีกแบบหนึ่ง
อ๋อนึกว่าตะเพียน
คล้ายๆตะเพียนนั่นแหละแต่ไม่ใช่
ไส้นี่ขอขอเบิ้งได้บ่
อืม
อันนี้ขี้เยอะ
ไง
ขอเบิ้งไส้มาได้บ่
บอเขาดักไว้ตรงด้านนี่จะเข้าไง
ปลาเต็มเลยไส้น่ะ
ไส้ไส้ไหว นี่แล้วเนาะ
จักยังบ่ได้เบิ้ง ยังบ่ได้เบิ้งเห็นใส่ซื่อ
ไส้ไฟเนี่ยไส้ไฟนี่
ใส่พอวะ
ไส้ไฟนี่นี่
นี่ครับใส่
ขอเบิ้งขอขอเบิ้งดอกเดียวเด้อ
แล้วใส่
<laughs> อนุญาตแล้วครับอนุญาตแล้ว
แค่แค่ดูแค่ดู
นี่นี่
โอ้ โหนี่ก็เลย
อ่ะอันนี้วันไหน
นี่ก็
หอยด้วยทั้งหอยทั้ง
นี่ว่านี่ว่าสาหลังบ้านเธอ
หวานไหมเขียด
โอ้ไม่เอาไม่เอา
พี่หมอถูกต้องพิกัดถูกต้องนี่แหละสาสาหลังบ้านเขา
อืม
อันนี้ไม่ใช่สระเป็นห้วย
อืม
ห้วยนี้เรียวมาบ่อยแล้ว
นี่แม่นบ่ นี่ว่าสา โอ้สาธรรมชาติจริงนะเนี่ยสาสามีน้ำไหล
ดูครับ ใช้ได้เลย
ได้อยู่ ดอกแรกก็ได้ครึ่งโลแล้วเนาะ
อืม อืม
อืม
เต็มครึ่งกระติกแล้ว
กุญแจอยู่ใต้บันไดเด้อกุญแจบ้านอ่ะ ถ้าจะเอาเอาเครื่องปรุงน่ะ
มีเบียร์ไหม
เออ
แก๊สไม่แก๊สไม่มีเตาถ่าน
จะได้มีมีตะทาน
พอ
อ่าขออ่าเดี๋ยวค่อยว่าช็อตต่อไปไปที่ไหน
พอได้ต้ม พอได้ต้ม
มีดูดูเซียนดูเซียน
อ้าวหาบ่อนลงยังไม่เจอเลยนะ
เห็นเซียนเห็นเซียนมันนี่
สามครับดอกที่สอง เอา
นู่นไปไกลฮอตพวานวันนู่น
ดู วัน
เปลี่ยนเปลี่ยนมุมหน่อยเปลี่ยนมุมหน่อย
นี่ไปใกล้ๆไม้เนี่ยใกล้ๆไม้เนี่ยถึงตรงเนี้ย
เปลี่ยนมุมหน่อยออส
<laughs> เดี๋ยวจะได้ลงอีก <laughs> ไม่เชื่อแล้ว
เออ เนี่ยนี่ไปลงตรงนี้มันจะ
นี่ฉันหวานตรงนี้ฉันหวานไปถึงนู่นแหละฉัน
น้ำครึ่งวัน
เออออดออดบอกว่าไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อหมอแล้ว
เออเออ
ทำไมพูดอย่างนี้เอ้า
เอานั่นหลุดแล้วโอ้ย เอาไป
หวานไหลปลา
เขาจะพดให้ดู
ไปแล้วครับ โอ้โหย
เป็นเลขแปด
เปลี่ยน
หมาน
เปลี่ยนมาเนี่ยมาโอ้ย
สื่อว่า
เอาเอาได้สักตัวหนึ่งก็ยังดีเอาเร็วเร็วอึ๊บ
ได้อยู่ผมลืมผมปล่อยช่าเมื่อกี้ไปแล้วมัน
เนี่ย สนุกสนานครับนี่ครับเซียนหวานแห
ดีมันหวานง่าย
มีไหมน่ะตึกตักตึกตักไหม เงียบกิ๊บ <laughs> โอ้เซียนยังไงวะเนี่ย
เปียก
ฮะ
มาช่วยดูหน่อยเขาเขายกแล้ว
ก็ยกดูเฉยๆยกตูดมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกให้แล้วแล้วดัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
ให้เขาคืน
มันมันต้องให้มันเหมือนคงที่นะ
อืม
เออเราเคยดักอยู่ใส่
เออ
โอ้โหปลา
เขายก
มีไหม
เงียบปิ๊บ
ยังเงียบกิ๊บ <laughs> ไม่มีทักตัว
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย ไม่มีทักตัว
บอกให้เวียงมุมเปลี่ยนมุม
อืม
หวานไหลปลา